สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับเราจะมารีวิวเจ้าไดโนเสาร์นะครับตัวนี้เราเคยรีวิวไปแล้วนะครับ หลายๆคนอาจจะไม่เคยเห็นนะครับเราจะมาเปิดให้โชว์อีกหนึ่งรอบ นี่ไดโนเสาร์ฉายแสงนะ ออกไข่ได้ด้วย นะ นี่ <laughs> เป็นไงไข่ร่วงเลย นี่ครับ นี่ออกไข่อีกหนึ่งใบอ๋อยังนี่มาแล้วครับออกไข่ดุ้งดุ้ง แล้วตัวพิเศษของเรานะครับนี่จะเป็นตัวนี้นะครับ
อันนี้ใส่ได้ไหม
นี่อันนี้ตัวละ200เห็นไหมเห็นไหมพ่นไฟได้ด้วย ครับ
เราสาธิตน่ะ
นี่สีเขียวแป๊ดเลยเป็นไงครับ
อาหมวย
นี่ตัวละ200ขยับไปตรงนู้นก่อนค่ะ
นอนค่ะ
ใส่ถ่านยังอ้าวยังไม่ได้ใส่ถ่าน
มาอาหมวย หมวยไปนอนค่ะ
นี่เดี๋ยวขอใส่ถ่านแป๊บหนึ่งนะครับ
ไป
แป๊บหนึ่งนะครับไปหาถ่านแป๊บหนึ่ง นี่นะครับใส่ถ่านเรียบร้อยแล้วก็ปิดฝาฟึบนี่เปิดสวิตช์ เป็นไงล่ะครับโอ้โห ไทแรนโนซอรัส โอ้ เอาละครับไทแรนโนซอรัสกำลังจะวิ่งไปกินวัวกินควาย วัวควายก็ต้องวิ่งหนีแล้วครับทีนี้ ไปนะครับวิ่งหนีสิครับเอางานเข้าครับ ไปไปเอาวิ่งหนี หลบหลบหลบ นะ มาดูความยั่วเยี้ยนะครับ เป็นไงนะครับ โอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องลาทุกคนไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบาย ฝากเพื่อนกดติดตามให้ด้วยนะครับ